ชาวบ้านดอนสาหมู่เก้าตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดชุมพรพาเด็กเล็กและเด็กนักเรียนมาชี้ให้ดูสภาพถนนทางเข้าหมู่บ้านระยะทางเพียงหนึ่งกิโลเมตรเศษซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรมาดำเนินการสร้างเป็นถนนลูกรังบดอัดให้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด หรือเมื่อประมาณ สิบ ปีที่ผ่านมาแต่ปัจจุบันชาวบ้านไม่สามารถใช้สัญจรไปมาได้อย่างสะดวกเหมือนเมื่อก่อนเพราะหลังจากที่มีการก่อสร้างถนนมาไม่เคยมีการซ่อมบำรุงถนนแม้แต่ครั้งเดียวจนถนนกลายเป็นหลุมเป็นบ่อมากขึ้นและลึกขึ้นจนไม่สามารถขับรถหลบพ้นหลุมได้ ชาวบ้านบอกว่าแม้ระยะทางเพียงแค่กิโลเมตรเศษแต่ด้วยสภาพถนนที่เป็นหลุมเป็นบ่อดังกล่าวทำให้ในเวลาเช้าเด็กนักเรียนไม่สามารถเดินทางไปโรงเรียนได้ทันตามกำหนดมีพักต้องพูดถึงคนเจ็บไข้ได้ป่วยที่จะต้องเดินทางไปยังโรงพยาบาล
ที่ที่ตรงนี้เดือดร้อนคือว่าทางสัญจรไปมาไม่สะดวกลูกเล็กเด็กแดงไปโรงเรียนลำบากค่ะ การทำมาหากินเข้าออกลำบากเนี่ยต้องใช้ถนนทางสายนี้เป็นเส้นทางอยู่ เจ็บไข้ได้ป่วยกลางค่ำกลางคืนต้องใช้ถนนสายนี้ค่ะขอความเห็นใจด้วย ขอความเจริญให้เข้ามาถึงหมู่บ้านทุกทีเหนื่อยเหลือเกินแล้ว
ชาวบ้านบอกว่าเดิมทีทางเทศบาลมาขอเจ้าของที่เพื่อทำถนนเข้าหมู่บ้านจนกระทั่งในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด องค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรได้เข้ามาดำเนินการสร้างถนนลูกรังอัดบดให้แต่เมื่อถนนเกิดเป็นหลุมเป็นบ่อชาวบ้านช่วยกันนำหินนำดินมากลบแต่ครั้นเป็นหลุมเป็นบ่อมากขึ้นจนเกินกำลังความสามารถของชาวบ้านที่จะช่วยซ่อมบำรุงได้จึงต้องปล่อยให้ถนนมีสภาพอย่างที่เห็นจึงอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เข้ามาปรับปรุงแก้ไข
ปรับปรุงให้มันดีกว่านี้ เหมือนด้านในเนี่ยมันก็เป็นเป็นถนนที่โอเคแล้วใช่ไหมคะจะคอนกรีตหรือจะอะไรก็อยากให้มันเปลี่ยนแปลงนะคะเพราะระยะเวลาแค่จากหน้าหน้าปากทางเข้ามาถึงสะพานเนี่ยใช้เวลาเกือบสามสิบนาทีนะคะเวลา ขับรถแล้วรถมันก็พังง่ายด้วยค่ะ
ชาวบ้านระบุด้วยว่าทางเทศบาลตำบลปากน้ำชุมพรพร้อมที่จะจัดงบประมาณเข้ามาดำเนินการปรับปรุงถนนให้แต่ทางองค์การบริหารส่วนตำบลปากน้ำชุมพรเห็นว่าพื้นที่ที่ถนนดังกล่าวตั้งอยู่ยังไม่ได้เป็นพื้นที่สาธารณะทางองค์การบริหารส่วนตำบลจึงไม่สามารถเข้าไปดำเนินการอะไรได้ ขณะที่นายอธิวัฒน์ ทันปนวิพาทนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลปากน้ำชุมพรบอกว่าเทศบาลไม่ได้นิ่งนอนใจเพราะเห็นว่าถนนสายนี้ได้มีการอุทิศให้กับทางเทศบาลเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด อย่างถูกต้องตามเอกสารหลักฐานที่ระบุคือทำถนนเป็นทางสาธารณประโยชน์และทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรได้จัดทำแผนพัฒนาเข้าดำเนินการก่อสร้างถนนให้กับประชาชนแบบมาตรฐานของถนนแล้ว
ก็ถนนเส้นนี้มีผู้อุทิศนะครับให้กับเทศบาลตำบลปากน้ำนะครับ ตอนปีสี่เจ็ดนะครับแล้ว ที่แปลงเนี้ย ติดอยู่ในเขตพื้นที่ขององค์การบริหารส่วนตำบลปากน้ำนะครับตอนนี้มาติดขัดกันเรื่อง เอ่อ คำข้อความว่า พื้นที่สาธารณะ หรือส่วนบุคคลนะครับตอนนี้กำลังทางเราเนี่ยไม่ได้นิ่งนอนใจเลยนะครับก็ได้ส่งเรื่องให้กับ ให้ทางจังหวัดตีความว่าพื้นที่แปลงเนี้ยเป็นที่สาธารณะหรือว่าเป็นที่ส่วนบุคคลกันแน่นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ชาวบ้านได้เกิดความเดือดร้อนนะครับถนนไม่สามารถวิ่งไปมาสัญจรได้สะดวกนี่นะ ในฐานะผมนั่ง พื้นที่ที่ใช้นี่เป็นของ พี่น้องของชาวเทศบาลตำบลปากน้ำทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นผมก็ จะปรับปรุงแก้ไขโดยด่วนนะครับจะหาวิธีซ่อมแซมให้ได้ใช้กันในเร็วๆนี้ครับผม
ทางสัญจรไปมาไม่สะดวก
ชาวบ้านดอนสามส่วนใหญ่เป็นชาวประมงมีประชากรกว่า
ไปโรงเรียนลำบาก
สองร้อย หลังคาเรือนและแทบทุกหลังคาเรือนต้องใช้เส้นทางดังกล่าวเป็นเส้นทางเข้าออกหมู่บ้านรวมทั้งเป็นเส้นทางลำเลียงผลผลิตการประมง